ไปไหนคะวันนี้
ไป ออกรถครับไปเอารถหัวลาก สแกนเนีย 410 สีส้ม ไม่รู้ว่าเจ้าของรถเขาน่าจะล้างรถไปละนี่ก็มีกล้วย ดอกไม้นะครับ มีลูกน้อง ทำอะไรจะได้ก็กล้วยมีลูกน้องเพิ่มรถผม สวัสดีครับ ดีมากน้องรู้จักมือไม้อ่อน แล้วก็รอดู 410 นะครับสีส้มแต่ว่าต้องเอามาเก็บอีกเยอะ เดี๋ยวไปถึงรถระหว่างเดินทางเดี๋ยวถ่ายให้ชม อะไรวะเนี่ยพี่เหรอ ไปตัวน้อง ไปก่อนครับไปเจอกัน ครับ ออกมาแล้วครับกำลัง มุ่งหน้าไป จังหวัดอยุธยานะครับเพื่อไปรับรถวันนี้นะครับ เก่าเขาสมัยเรานะครับ เพราะว่าผมขายวอลโว่ 440 ออกไปแล้วเกือบเดือนละ แล้วก็ได้ไปซื้อไอ้สแกนเนีย P410 ไว้นะครับ นี่กำลังมุ่งหน้าอันนี้ก็เป็นรถตู้ของที่บ้านผมนะครับ รถตู้ที่บ้านเบาะเป็น8ที่นั่ง VIP นะครับ นี่ก็มีน้องชายขับไปให้ หมุนกันมา ด้านหน้านะบนหลังคามีดาวด้วยนะ เดี๋ยวไปรับรถสองคนพี่น้องนะครับตอนนี้เป็นยุคของสองคนพี่น้องไปแล้วครับ คันนี้ก็ สภาพที่จะไปเอาครับที่จากวันที่ไปดูรถมาก็ ไม่ คือถือว่าซื้อได้ถูกแล้วก็ตั้งใจว่าจะเอามาเก็บ แต่ก็เป็นสเปคที่ชอบคือเป็นตัว 410 ถุงลมนะครับล้อหลังยก สิ่งที่ได้มารถคันนี้ก็จะได้เป็นกระทะอลูมิเนียม10ใบ แล้วก็ได้ยางใหม่แน่นๆเลยพี่ก็เพิ่งเปลี่ยนไปมั้ง แต่ไม่รู้ว่าเขายางหมอกไปหรือเปล่าว้าว ได้ยางใหม่10เส้นได้กระทะปีเนียม10เส้นเดี๋ยวก็ต้องมานั่งใช้เครื่องขัดน้ำยาขัดแม็ก ขัดแล้วก็ทำความสะอาดกันยกใหญ่สำหรับ เจ้าสแกนเนียคันนี้นะครับ ว่าดูจากแล้วต้องมาเก็บเปลี่ยนพวกซุ้มล้อ เปลี่ยนซุ้มล้อซื้อบันไดข้างฝั่งแบตเตอรี่หรืออาจจะใส่เป็นสเกิร์ตข้างปิดไปเลย ก็ยังไม่รู้ต้องดูตังค์ในกระเป๋าด้วยนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ ก็ได้ซื้อ รถเอาผาดไปคันหนึ่ง แบ่งเงินจากที่ขายรถวอลโว่ได้ครับขายวอลโว่ 440 หัวสูงได้ก็กลับไปซื้อรถเอาผาดกลับไปทำธุรกิจ รถเช่า VP เหมือนเดิมครับเหมือนอย่างที่เคยดูในคลิปของสุริยาครับ ที่เขาเคยถ่ายผมว่าผมเคยทำรถเช่ามาก่อน ครับก็เลยกลับ ขายวอลโว่เพื่อเอาทุนมาแบ่งทุนเป็น2อย่างนะครับ ขายวอลโว่ได้ 850,000 แบ่งทุนครึ่งหนึ่งมาซื้อรถเอาผาดนะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็มาทำรถสแกนเนียมาซื้อสแกนเนียเพื่อไปวิ่งงานผมมองว่า ไองานรถบรรทุกเนี่ย คือยังไงมันก็หากินได้ตลอดเวลานะครับคือล้อหมุนได้เงิน แน่นอนแต่ผมโชคดีที่ว่าผมได้เพื่อนดี ได้วิ่งงานดีงานประจำ นะครับ
เพื่อนชื่ออะไรครับ
ได้เพื่อนดี คนดีมิตรที่ดีนะครับที่ผมได้เจอมา
ใครชื่ออะไร
เอ่ยนามก็คือรถหัวลากของเสี่ยตองนี่เขาชื่อ AT Shutter นะครับ จะวิ่งงานเบียร์ กรุงเทพหาดใหญ่เป็นหลักสมัยก่อนที่ผมไปวิ่งกับเขาครับกรุงเทพหาดใหญ่กรุงเทพ พัทลุงจะวิ่งอยู่กันประมาณเนี้ย แล้วตอนหลังผมก็หันมาวิ่งสายสั้นแทน โอ้แล้วมองว่ายังไงเราก็ต้องเล่นหัวลากไว้เหมือนเดิมเพราะว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอีกยังไงเราก็มีรถหัวลากไว้ ช่วยเราได้หาเงินได้นะครับแต่ผมคิดว่าเศรษฐกิจมันคงไม่กลับมาพังเหมือนเดิมอีกตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนแล้วนะครับ
ตอนนี้พังแต่กำลัง แต่เริ่มจะกลับ
นี่อยู่บนทางด่วน อันนี้เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวนะครับของที่บ้าน ตอนแรกว่าจะขายรถตู้คันนี้แหละแล้วก็ไปซื้อเอาผาดไปทำทุน ไปมาว่าแม่บอกไม่อยากขายเพราะว่า มันกว่าจะทำได้แบบเนี้ยคันหนึ่งผมลงทุนภายในคันนี้ไปเกือบ400,000นะครับ ทั้งรถทั้งเบาะเนี่ยเบาะชุดหนึ่ง เบาะ8ที่นั่งนะ เดี๋ยวถึงที่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายต่อไปดู เจ้าสแกนเนีย410ครับขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับ นี่ตามโลโก้ชื่อครับบุญมงคลนี่เดินทางมาถึง แล้วนะครับ ที่รับรถของเรานะครับอันนี้ก็มี สังฆทานนะครับเตรียมขึ้นรถ1ชุดแล้วก็ดอกไม้ กล้วยนะครับแล้วก็พระเตรียมมาแล้วซ้ายนี้นะ นี่อันนี้ก็ชื่อสมจิต บ้านของพี่สมจิตโลจิสติกนะครับ ขอล้างไว้รอละเปิดประตูได้กลิ่นให้เรา ครับ ข้างหน้าเรานั่นเองเจ้าสแกนเนียของเรา ไปถึงเราเราต้องไปลอกสติกเกอร์อันดับแรกนะครับ ลอกสติกเกอร์ออก ให้หมด นะครับเดี๋ยว ไปดูเบื้องต้นกัน นี่ครับ อันนี้พี่เขาล้างละ ครับ อย่างที่บอก คือ ต้องเอาไปเก็บกันนิดๆหน่อยๆนะครับอะไรที่มันไม่สวยไม่งามไม่ถูกตาเรา อันนี้พี่เขาล้างเรียบร้อยน่าจะมีลงแว็ก ประเด็นก็คือ รถมือสองครับเราอยากได้รถสะอาดรถใหม่เราก็ต้องซื้อป้ายแดงนะครับนี่เดี๋ยวเราต้องไปทำ คอนโซลอะไรก็ยังโอเคพี่เขาสาดไปล้างมาเนียบเลย ครับแต่ผมแปลกใจคนเก่ามึงดีดหรือมึงอะไรเนี่ย ฮะมึงต้องไปเจาะรูเนี่ย ผ้าม่านก็มี หมดสภาพ ครับ ล้างว่าอย่างดี ครับเลี่ยมเลยผิดจากวันนั้นยกวันนี้เอ็ก ผิดจากวันนั้นที่มาดูวันแรกนะครับ อาจเดี๋ยวนี้ผมจะเอาไปเปลี่ยนเดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนเลย นะครับ ชุดนี้เดี๋ยวท่อหม้อพักถอดออก คราวนี้ที่ได้คือถูกใจผมก็คือเป็น ล้ออลูมิเนียมนะครับ10 เส้น 10 เส้นนะครับเป็นอลูมิเนียมกระทะอลูมิเนียมอัลโก้แท้นะครับของสแกนเนีย แต่นี้มันน่าจะเดี๋ยวจะสับวงเนี้ยเอาไว้ข้างในเพราะว่าเป็นรอย ผิดจากวันแรกที่มาดู ครับ ก็ซุ้มล้อฝั่งซ้ายยังดีไม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็ ซุ้มล้อนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนครับเราแวะและเชียงกงรังสิต ล้อขัด ยางอะไรข้าวโพด ตามสภาพครับเราก็ไปเก็บเอา ซื้อสีมาพ่นมาทำให้มันเลี่ยมมันเอี่ยม ก็อันดับแรกเลยต้องทำนะครับ เดี๋ยวขับไปอันดับแรกที่ผมต้องทำนะครับนี่ครับ บูท หัวเก๋ง ก็เปลี่ยนแค่
นี่เพิ่งกลับมาจากมาเลเนี่ย
นี่เพิ่งกลับมาเลย ความเปลี่ยนแปลงครับหลังจากที่ มาตอนบ่ายครับความเปลี่ยนแปลง ซุ้มล้อเสร็จหมดแล้วหล่อแล้วนะครับ เอ้ยอันนี้มันบี้ไว้มันดันเข้าไปวะ ไม่ได้ไม่เข้านะ ฝาครอบแบต มีแล้ว ยางหัวเก๋งก็เปลี่ยนแล้ว <laughs> นี่กำลังเปลี่ยนไฟเลี้ยวหน้านะฮะ ไฟเลี้ยวหน้า เดี๋ยวพี่ไปลง YouTube ไฟเลี้ยวหน้านะครับสติ๊กเกอร์ข้างก็ลอกออกไปแล้วนะครับไม่มีแล้ว พรุ่งนี้ขัดแม็ก เปลี่ยนอย่างเดียว ได้โช้คหน้าแท้ด้วยนะครับโช้คหน้าแท้124ซีรีส์5 1คู่ ดู สภาพโช้คเดิมครับ ไม่รู้แม่งขับได้ยังไง <laughs> นี่ให้ช่างถือ นี่ครับ โช้คเดิมคุณไปยันมาเลไปไหนตอนไหนขับได้ยังไงเนี่ย ไม่ยื่นไม่งอแล้วรถมันจะไม่พังได้ยังไงเนี่ย ได้เราขับรถ เฟี้ยวๆมานี่มันไม่เข้าอ่ะ ขับรถเฟี้ยวๆมาเจออย่างนี้ไม่ไหวต้องทำให้มันดีๆหน่อย นี่ช่างกำลังเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับ ไล่หลอดไฟหน้าเลย